เรียนอาจารย์ที่เคารพ ดิฉันนางสาววิยดาชนะฤทธิ์ รหัสนิสิต 67206933 นิสิตวิทยาลัยการศึกษา สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยพะเยา จะมานำเสนอวารสารวิชาการเรื่อง พลวัตของสำนวนสุภาษิตไทยในยุควัฒนธรรมนิยมค่ะ ในปัจจุบันจะสังเกตได้ว่ามีหลายสำนวนที่ถูกดัดแปลงไปจากสำนวนเดิม ทั้งในด้านรูปแบบและความหมาย ดังเช่น สำนวนไทยในสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสื่อโทรทัศน์ สื่อวิทยุ สื่อสิ่งพิมพ์ หรือสื่ออินเทอร์เน็ต หากพิจารณาความหมายใหม่ที่ปรากฏพบว่าไม่เพียงแต่จะแสดงให้เห็นธรรมชาติ และลักษณะเฉพาะของภาษาไทยที่สามารถนำมาเล่นเพื่อเสียดสีหรือล้อเลียนสังคมได้เท่านั้น แต่ในมิติของภาษากลับมีข้อเท็จจริงของสังคมบางประการแฝงอยู่ นั่นก็คือภาพสะท้อนของวัฒนธรรมสมัยนิยม หรือวัฒนธรรมประชานิยมค่ะ กระแสการเปลี่ยนสำนวนรักวัวให้ผูกรักลูกให้กอด กับพลวัตของสำนวนไทยในสื่อออนไลน์ สาเหตุที่ทำให้เกิดสำนวนสุภาษิตไทยในสื่ออินเทอร์เน็ต มีการเปลี่ยนแปลงอย่างกว้างขวาง เกิดจากกรณีที่คณะกรรมการการศึกษาปฐมวัยแห่งชาติ ได้นำเสนอให้เปลี่ยนสุภาษิตไทยจากรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีเป็นรักวัวให้ผูกรักลูกให้กอด การสร้างวาทกรรมใหม่ให้กับสำนวนนี้ ภาครัฐได้ให้เหตุผลว่า การที่เปลี่ยนเพื่อให้เกิดค่านิยมใหม่ที่จะช่วยเติมเต็มความอบอุ่นในครอบครัวมากขึ้น และเพื่อใช้เป็นนโยบายยุทธศาสตร์การศึกษาปฐมวัย และคาดว่าจะใช้ดำเนินการในปีการศึกษา 2556 ข่าวการเสนอเปลี่ยนแปลงสำนวนสุภาษิตไทย จึงเป็นเหตุให้ชุมชนออนไลน์อย่างทวิตเตอร์หรือแอป X ได้มีการตั้งแฮชแท็กว่าเปลี่ยนสุภาษิตเพื่อสังคมที่ดีขึ้นค่ะ สำนวนสุภาษิตไทยสมัยใหม่ที่ถูกนำมาดัดแปลงแต่งเติมพบว่าส่วนใหญ่นำมาจากกระแสสังคมในหลากหลายประเด็น ซึ่งสามารถนำมาจัดประเภทแนวคิดหลักได้ดังต่อไปนี้ค่ะ สำนวนเก่า คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง สำนวนใหม่ อ่านสคริปต์เป็นต่อรูปหล่อเป็นฝ่ายค้าน แนวคิดหลักทางด้านการเมืองค่ะ ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน สำนวนใหม่เป็น ซื่อยังคงอด คดกินได้นาน เป็นการเสียดสีสังคมค่ะ สำนวนเก่าเป็นทำผิดเป็นครู สำนวนใหม่ทำผิดเป็นครู แต่ถ้าทำอย่างกูเป็นคณบดี เป็นแนวคิดหลักตลกขบขันค่ะ วัฒนธรรมสมัยนิยมกับสำนวนสุภาษิตไทยออนไลน์ในสื่ออินเทอร์เน็ต สุภาษิตไทยในสื่ออินเทอร์เน็ต ด้านที่1นะคะ ด้านบริโภคนิยม สำนวนเก่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ สำนวนใหม่ตำแท็บเล็ตละลายแม่น้ำ สำนวนเก่าปั้นน้ำเป็นตัว สำนวนใหม่ปั้นน้ำเป็นเงิน จากสำนวนข้างต้นนะคะ สื่อให้เห็นค่านิยมการบูชาวัตถุที่สังคมไทยยังให้ความสำคัญกับเรื่องเงินเงินทองทอง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง ร่ำรวย หรือการกล่าวถึงวัตถุสินค้าที่อยู่ในกระแสนิยม สื่อให้เห็นถึงความทันสมัยค่ะ ด้านที่2ด้านเพศวิถีทางเลือกที่เปลี่ยนไปตามความหลากหลายทางเพศ สำนวนเก่านะคะ คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง สำนวนใหม่ คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นเกย์ สำนวนเก่า เหนือฟ้ายังมีฟ้า สำนวนใหม่ เหนือชายยังมีชาย สำนวนข้างต้นนะคะ สื่อให้เห็นถึงการเติบโตของยุคไอที ที่ได้ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของเพศวิถี ซึ่งมีการเปิดเสรีมากขึ้น ซึ่งการสำรวจส่วนใหญ่ประชาชนยอมรับได้หากมีเพื่อนเป็นเพศที่สามหรือไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร ด้านที่ 3 นะคะ ด้านการบูชาความงาม สำนวนเก่า ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง สำนวนใหม่นะคะ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะโบท็อกซ์ สำนวนเก่า คนจะสวย สวยจรรยาใช่ตาหวาน สำนวนใหม่นะคะ คนจะสวย ติดขนตาให้ดูหวาน จากสำนวนข้างต้น สื่อให้เห็นว่าในปัจจุบันได้มีการใช้เทคนิคการแพทย์ หรือแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เข้ามาช่วยทำให้คนดูสวยขึ้นนั่นเองค่ะ ด้านที่ 4 นะคะ ด้านการคลั่งไคล้วัฒนธรรมต่างชาติ สำนวนเก่า เสียทองท่วมหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใคร สำนวนใหม่ มีทองท่วมหัว ไม่เท่ามีผัวเป็นจีวร จากสำนวนข้างต้นนะคะ สื่อให้เห็นว่าในยุคปัจจุบันได้ก้าวเข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์ทำให้การเชื่อมต่อของวัฒนธรรมโลกในหลากหลายมิติ โดยผู้ที่มีวัฒนธรรมที่แข็งแกร่ง ก็จะส่งผลให้วัฒนธรรมนั้นเข้ามาสู่วัฒนธรรมกระแสหลักได้นั่นเองค่ะ ด้านสุดท้ายนะคะ ด้านที่ 5 ด้านการใช้เทคโนโลยีสื่อสารสมัยใหม่ สำนวนเก่า ว่าแต่เขาอิเหนาเป็นเอง สำนวนใหม่ ว่าแต่ดีแทคทรูมูฟเป็นเอง สำนวนเก่า มือไม่พายเอาเท้าราน้ำ สำนวนใหม่ มือไม่พิมพ์เอาเมาส์ลากก๊อป จากสำนวนข้างต้นนะคะ สื่อให้เห็นว่าเทคโนโลยีสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วทำให้ผู้ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพิ่มขึ้นมากทุกวัน และได้กลายเป็นส่วนหนึ่งที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตของคนในสมัยนี้ค่ะ จากที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ สรุปได้ว่าการที่พลวัตของสำนวนสุภาษิตไทยในสื่ออินเทอร์เน็ต ดังที่ปรากฏอาจกล่าวได้ว่ามีผลสืบเนื่องมาจากแนวคิดหลังสมัยใหม่ที่ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกระแสวัฒนธรรม ยุคสมัย หรือแม้แต่ความพอใจของแต่ละบุคคล การพลวัตของสำนวนสุภาษิตไทยในสื่ออินเทอร์เน็ต นอกจากจะชี้ให้เห็นการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมทางภาษากับเทคโนโลยี และสื่อสมัยใหม่ ซึ่งทำให้เกิดเป็นวัฒนธรรมผสม ยังสะท้อนให้เห็นว่าคนร่วมสมัยในสื่อออนไลน์มีความเข้าใจเรื่องภาษาไทยเป็นอย่างดี สามารถเพิ่มคำ ตัดคำ หรือสร้างประโยคใหม่ต่อท้ายสำนวนสุภาษิตเดิม เพื่อสื่อความหมายใหม่ได้อย่างคล้องจอง สำหรับวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอวารสารวิชาการเรื่องพลวัตของสำนวนสุภาษิตไทยในยุควัฒนธรรมนิยมไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ